ชีวิตไม่ได้สู้กับคุณเพราะคุณอ่อนแอ มันสู้กับคุณเพราะคุณเข้มแข็ง มันรู้ว่าถ้าให้ความเจ็บปวดกับคุณ คุณจะรู้ซึ้งถึงพลังที่ตัวเองมี สวัสดีค่ะ คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ชีวิตเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้พลอยเลยจะชวนทุกคนนะคะ มาทำ reflection ชีวิตรีวิวตัวเองในฉบับ Self-Love กันค่ะ โดยที่เราก็จะใช้คอนเซปต์จากหนังสือเล่มนี้นะคะ Good Vibes Good Life ค่ะ ก่อนที่จะไปเข้าการทำ reflection นะคะพลอยแนะนำหนังสือเล่มนี้นิดนึงละกันเผื่อว่ายังมีใครที่ยังไม่เคยอ่านนะคะ ก็ Good Vibes Good Life เนี่ยเป็นหนังสือเกี่ยวกับการรักตัวเองที่พลอยอยากจะแนะนำให้ได้อ่านกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ทำให้เราอ่ะรู้จักการรักตัวเองจริงๆ ตั้งแต่การรู้จักตัวเอง การยอมรับตัวเอง ทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดี รวมไปถึงการที่จะอยากพัฒนาแล้วก็เติบโตไปกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะทำ reflection โดยที่จะ cover หก part ด้วยกันค่ะ ตั้งแต่การทำ appreciation celebration acceptance การก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวด การก้าวข้ามผ่านความล้มเหลว แล้วก็การมุ่งมั่นเดินไปสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราลองมา list ก่อนนะคะว่าเราอะชอบอะไรในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาบ้าง list มาทั้งหมดเลยค่ะว่าเรารู้สึกแบบเออไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของเนาะแล้วก็หรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ แล้วลองที่จะรู้สึกชื่นชมมัน รู้สึกขอบคุณมัน ทีนี้มีใครได้เขียนถึงตัวเองบ้างคะใน list นั้น คือจริงๆอ่ะเราอ่ะมีเรื่องที่ชื่นชม appreciate กันเยอะแยะมากเลยเนาะ แต่ว่าบางทีหลายๆครั้งกว่าที่เราจะเขียนถึงตัวเองเนี่ย มันยาวนานมากเลย ทีนี้เราลองมาเขียนถึงตัวเองกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใน list นั้นใครยังไม่มีสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับตัวเอง ลองเขียนออกมาดูค่ะว่าปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี้ยเราชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเองบ้าง เพราะว่าการทำ exercise เนี้ยมันจะช่วยทำให้เราอะอนุญาตให้ตัวเราเองมีความรู้สึกดีเกิดขึ้นกับตัวเองได้นะคะ เพราะเวลาที่เราไม่ได้ปฏิบัติกับตัวเองอย่างอ่อนโยน มากเพียงพอไม่ได้เคารพตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกไม่มั่นคงได้ง่าย เออ เพราะฉะนั้นการที่เรามาสำรวจว่าเราชอบอะไรในตัวเองเนี่ย มันเหมือนเป็นการเติมกำลังใจดีๆให้กับตัวเองค่ะ part ถัดมานะคะ เรามาฉลองความสำเร็จกันค่ะ ถ้าพูดถึงความสำเร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะลองลืมเรื่องที่แบบเป็นการแบบโอ้โหประสบความสำเร็จในแบบหน้าที่การงานอันยิ่งใหญ่ การแบบร่ำรวยเงินทอง หรือว่าการได้เป็นเจ้าของอะไรแพงๆบางบางอย่างเนาะ คือถ้าเกิดว่าใครมีความสำเร็จเหล่านั้นเกิดขึ้นในปีที่ผ่านมา และอยากจะเฉลิมฉลองกับสิ่งเหล่านั้นเนี่ย อันนี้ไม่ว่ากันเลยนะคะ เต็มที่ได้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองเลยอะ เราก็อย่าเพิ่งรู้สึกท้อใจไปค่ะ เราลองคิดดูดีๆนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นน่ะ มันมีเรื่องที่ เรารู้สึก ภูมิใจอะไรกับสิ่งที่เราได้ทำลงไปบ้าง ถ้าเกิดว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะ เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะสำเร็จได้ง่ายๆ แต่สุดท้ายเราทำมันจนสำเร็จอ่ะ มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน มันก็น่าที่จะหยิบขึ้นมาเฉลิมฉลองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องไปมองหาอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แค่ทุกคนน่ะยังคงใช้ชีวิตผ่านพ้นกันมาได้ทั้งปีจนถึงวันนี้ แค่นี้ก็ควรค่าแก่การที่จะให้เวลาตัวเองได้ฉลองความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ อย่างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของพลอยที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่ามันนำพาความภูมิใจอันยิ่งใหญ่มากๆ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากจะฉลองมัน ก็คือเราอ่ะได้ออกคอลเลกชันของคุกกี้ที่เราได้แรงบันดาลใจมาจากแมวจรตัวหนึ่งค่ะ คือจริงๆแล้วว่าพลอยอ่ะเป็นคนที่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่คนรักสัตว์ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะพูดคำว่าฉันเป็นคนรักสัตว์ได้ไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความสำเร็จของการรู้จักที่จะสังเกตสิ่งรอบๆตัว จนเราสามารถหยิบมันมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกสินค้าได้ เออ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ เราถือเป็นความสำเร็จความภาคภูมิใจที่น่าเฉลิมฉลองมากๆแหละวันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือเรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในการที่จะใจดีแล้วก็อ่อนโยนมากขึ้น คือเมื่อก่อนน่ะพอเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เป็นคนรักสัตว์ใช่ปะเพราะว่าเราอะรู้สึกว่าสัตว์เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เราจะไม่ชอบอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ แต่พอมันได้เติบโตมากขึ้น แล้วเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้นว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเนี้ย มันมีอะไรที่ควบคุมไม่ได้อีกตั้งเยอะอะ แล้วเราจะไปรู้สึกไม่ชอบมันทำไมนะ เออ แค่เนี้ยมันก็ปล่อยวางลงได้ แล้วก็มองสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบๆตัวเราได้แบบสดใสมากขึ้น และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่สิ่งรอบๆตัวค่ะ มันหมายถึงตัวเราเองด้วย หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เราก็จะมี ทุกๆคนแหละ เกิดเป็นมนุษย์เนาะ มันก็จะมีอารมณ์ แล้วก็มีความรู้สึกทางด้านลบใช่ไหมคะ ซึ่งความรู้สึกทางด้านลบเหล่านั้นน่ะเราควบคุมไม่ได้นะ แล้วถ้าเราอ่ะยังคงไม่ชอบสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อ่ะ แปลว่าเราไม่ชอบบาง part ในตัวเองด้วยเหมือนกัน ซึ่งมันไม่ healthy เลยกับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรา รู้จักที่จะปล่อยวางการไม่ชอบเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ลง เราก็แค่รับรู้ยอมรับแล้วก็จัดการ แล้วมีใจที่อยากจะพัฒนาแล้วก็เติบโตไปกับสิ่งเหล่านั้นนะ เรารู้สึกว่าแบบเออเราใจดีแล้วเราก็อ่อนโยนกับตัวเองเก่งมากขึ้นมากๆ เรื่องนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะ celebrate มากๆเลยค่ะในปีนี้ และพอพูดถึงอารมณ์มาสำรวจกันอีกนิดนึงค่ะว่าเรายังมีความรู้สึกและมีอารมณ์ลบๆที่มันตกค้างจากปี สองพันยี่สิบสาม มาจนถึงวันนี้ไหม ในหนังสือเนี่ยเขาก็มีวิธีในการจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกทางด้านลบนะคะ โดยที่เขาก็แนะนำว่าอย่างแรกอะเราระบุมันให้ได้ก่อนว่าอารมณ์ความรู้สึกนั้นน่ะมันคืออะไร ระบุแบบลงไปลึกๆอะค่ะ เช่นว่าเรารู้สึกเสียใจ แต่ว่าความเสียใจนั้นน่ะมันเพราะอะไรนะ เช่นสมมุติเรามีคนคุยแล้วเรารู้สึกว่าเราโดนเทอ่ะเราอาจจะเสียใจเพราะว่าเราถูกปฏิเสธเนาะแล้วการถูกปฏิเสธนั้นน่ะมันทำให้เรารู้สึกอะไรหรอ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นความรู้สึกด้านลบของเรานะตอนนี้มันนอกเหนือไปจากผิวที่บอกว่าเราเสียใจแล้วอะลึกไปกว่านั้นข้างใต้มันคือความรู้สึกไม่มั่นคงทีนี้หลังจากที่เรารู้สึกตัวละว่าตอนนี้เรารู้สึกไม่มั่นคงใช่ปะเราลองถามตัวเองดูว่าแล้วความคิดที่เป็นที่มาของความรู้สึกนั้นน่ะมันมาจากไหนนะเออเราจะได้เข้าใจเหตุผลที่มาที่ไปไงคะว่าจริงๆแล้วอะที่เรารู้สึกว่าเราโดนปฏิเสธอะอันที่หนึ่งเลยนะมันเป็นความเป็นจริงหรือว่ามันเป็นความคิดของเรากันแน่เออมันเป็นเรื่องจริงไหมที่เราโดนเทเขาอาจจะแค่ไม่ตอบแชทเราหรือเปล่าแล้วพอเรารู้แล้วว่าโอเคเรามีความคิดนี้เกิดขึ้นเนาะงั้นเรามาจัดการกับความคิดนี้ก่อนเราลองมองเข้าไปถึงเบื้องลึกเบื้องหลังความหมายของความคิดนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วว่า meaning ที่เราให้กับมันคืออะไรกันแน่ การที่เรารู้สึกไม่มั่นคงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่ดีพอหรอเราถึงได้โดนปฏิเสธเออแล้วจริงๆแล้วเราต้องทำตัวให้ดีพอให้ใครยอมรับใช่ไหมบางทีสิ่งนี้เองนะคะมันอาจจะเป็นความคิดหรือมันเป็นความเชื่อผิดๆของเราก็ได้แต่อย่างน้อยพอเรารู้แล้วว่าว่าเรามีความคิดเนี้ยแบบ register อยู่ในหัวเออมันก็ง่ายขึ้นแล้วนะในการที่จะจัดการกับความคิดนั้นคือแทนที่เราจะคิดในมุมนั้นเนี่ยหนังสือก็แนะนำว่าเอองั้นลองเปลี่ยนมาเป็นการให้กำลังใจตัวเองดีไหมการที่เราคิดว่าเราจะต้องดีพอเพื่อให้คนอื่นยอมรับและเราถึงจะรู้สึกดีกับตัวเองได้หลังจากนั้นเนี่ยเราลองเปลี่ยนไหมว่าเราอ่ะก็รู้สึกดีกับตัวเองได้เลยไหมเออเรารู้สึกว่าเราดีพอและเรามีคุณค่าให้ใครมารักเราอย่างน้อยก็คือตัวเราเองซึ่งอันนั้นมันอาจจะเพียงพอแล้วก็ได้แล้ววันหนึ่งมันก็จะมีพลังงานแบบนั้นอะไหลกลับมาให้เราเมื่อคนคนนั้นได้เห็นความสำคัญของเราจริงๆ แล้วถ้าอารมณ์ความรู้สึกลบๆเหล่านั้นเนาะมันได้ถูกพัฒนากลายเป็นความเจ็บปวดไปแล้วเนี่ยเรามาลองทำ reflection กันดูดีไหมคะว่าความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะมีจุดเชื่อมโยงกับอะไรบางอย่างในชีวิตเราก็ได้ คือจริงๆอ่ะหนังสือบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นมีเหตุผลของมันเสมอ เราอาจจะลองมองย้อนกลับไปดูก็ได้ว่าเหตุการณ์ที่นำมาซึ่งความรู้สึกเจ็บปวดนี้ มันทำให้เราต้องมีทางเลือกอะไรในชีวิต ถ้าเราเดินบนทางปกติที่ไม่เจ็บปวด เราอาจจะเดินไปอีกเส้นทางหนึ่ง แต่พอเรารู้สึกเจ็บปวดขึ้นมาทำให้เราต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางของชีวิตเราไปอีกเส้นทางหนึ่ง แล้วเส้นทางนั้นเองอ่ะ มันนำพาอะไรดีๆในชีวิตมาให้เราบ้าง เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดนั้นนะมันอาจจะเป็นเหตุผลที่มีอยู่ของการเกิดขึ้นของสิ่งดีๆในชีวิตนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่า แต่ชีวิตก็ช่างจะส่งความเจ็บปวดซ้ำๆเดิมๆมาให้เราบ่อยๆเหลือเกิน หนังสือก็บอกว่ามันก็ยังคงมีเหตุผลอยู่นั่นแหละ การที่ชีวิตส่งบทเรียนมาให้เราซ้ำๆอ่ะ แปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้จากสิ่งนั้นจริงๆก็ได้ ถ้าเรายังคงเจอเรื่องที่มันเจ็บปวดในแบบเดิมๆ รูปแบบเดิมๆ ซ้ำๆ เราอาจจะลองถามตัวเองดูก็ได้นะคะว่าชีวิตต้องการให้เราเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ และชีวิตต้องการให้เราเปลี่ยนแปลงอะไร จากสิ่งนี้ เมื่อเราจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ความเจ็บปวดกันไปแล้ว ได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จยินดีปรีดาของตัวเองไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาสำรวจดูกันบ้างว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้เนี่ย มีอะไรที่เราล้มเหลวบ้าง ระหว่างตอนที่เรากลับไปทบทวนเนาะว่าเออมันมีอะไรที่เกิดขึ้น แล้วเราคิดว่าสิ่งนั้นน่ะมันคือความล้มเหลวของเราในปีที่แล้วเนี่ยเราได้ยินเสียงที่เราพูดกับตัวเองไหมคะเราพูดกับตัวเองว่าอะไร ถ้ามันเป็นเสียงที่แบบฟังดูโหดๆเนาะฟังดูร้ายๆแบบด่าตัวเองซ้ำเติมตัวเองอะไรเงี้ยเราอาจจะ ปิดเสียงนั้นแล้วเราลองบอกกับตัวเองอย่างที่ในหนังสือเนี้ยเขาได้บอกเอาไว้ว่า ช่วยรักษาความอ่อนโยนของคำพูดที่เราพูดกับตัวเอง บนโลกใบนี้มีคนมากมายที่พร้อมจะทำให้เรารู้สึกแย่ แต่ตัวเรา ไม่ควรเป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโลกทั้งใบจะร้ายกับเรา อย่างน้อยเราก็อย่าร้ายกับตัวเองเลยนะคะ คือมันคงยากนะ ถ้าจะให้คนอื่นมาอ่อนโยนกับเรา ถ้าเรายังไม่รู้จักที่จะอ่อนโยนกับตัวเราเอง ทีนี้พอเราแบบลองปิดเสียงนั้นแล้วใช่ปะเราลองเราลองใหม่เออกับความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นนั้น เราลองใหม่อีกครั้งหนึ่งในการที่จะทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ การพูดกับตัวเองในเรื่องของความล้มเหลวเนี่ย มันควรจะตั้งอยู่บน mindset ที่ว่าคือเราอ่ะก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะที่สามารถที่จะเจอกับ ความล้มเหลวทำในเรื่องผิดพลาด แต่ก็ยังคงได้รับอนุญาตในการใช้ชีวิตต่อไปอ่ะดังนั้นน่ะการจะ move on จากความล้มเหลวให้มันได้ประโยชน์เกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ อันแรกเนี่ยโอเคเราอาจจะต้องยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะว่าเออเราทำอะไรพลาดไปตรงไหนปัญหามันคืออะไร แล้วเราก็พยายามทำความเข้าใจจากข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเอามันมาเป็นบทเรียนที่สำคัญคืออย่าลงโทษตัวเองในสิ่งที่ทำไปแล้ว แล้วก็ใส่ใจที่จะทำมันให้ดีขึ้น คือถ้ามันเจอสถานการณ์ที่แบบ มันจะ repeat ในครั้งถัดไปอะไรเงี้ย เออ เราก็ควรที่จะได้นึกถึงว่า เอ้ย ที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ และเรา เรียนรู้อะไรจากมัน เออ ครั้งนี้เราจะไม่ทำอะไรที่เหมือนเดิม สุดท้ายนะคะ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราชวนทำ vision board กันไปแล้วเนาะ ใครที่ทำแล้วก็น่าจะพอเห็นภาพว่า เอ้ย ปีหน้าเราต้องการอะไรจากชีวิตบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทำแล้วก็ยังนึกหรือว่ายังนึกไม่ออกละกันว่าแบบ เอ้ย เราอยากจะมีเป้าหมายอะไร ก็อาจจะลองมองหา สิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเราทำแล้วแบบเราตื่นเต้นอะ เออ เรารู้สึกอยากทำมันแม้ว่าเราจะไม่ได้เงิน เราจะรู้สึกอยากทำมันโดยที่แบบไม่ได้คาดหวังอะไรจากมันเลย เออ สิ่งเหล่านั้นแหละมันอาจจะเป็นเป้าหมายที่คุณอยากจะทำในปีหน้าก็เป็นไปได้ แล้วพอได้คำตอบแล้วนะคะ เราก็เริ่มลงมือทำนะคะ ก้าวเล็กๆมันก็จะนำพาไปสู่ก้าวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้เสมอค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมีภาพที่ชัดแล้ว มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว แต่มีความกลัวด้วย จะบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติมาก เราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มักจะมีความกลัวเกิดขึ้นเสมอ เวลาที่แบบเราจะแบบพิชิตเป้าหมายอะไรบางอย่าง หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้น แต่หนังสือก็บอกว่า เออถึงแบบจะมีความกลัวอะไรไปแค่ไหนอะไอสิ่งที่เราจะต้องทำหรือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นอะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็รับรู้แล้วก็จัดการกับความกลัวนั้น อาจจะไม่ได้แบบทำให้ความกลัวมันหายไปได้ง่ายๆ แต่สิ่งที่เราควรสร้างมันขึ้นมาก็คือความเชื่อมั่น เพราะความเชื่อมั่นเนี่ยมันจะทำให้เราแบบมีพลังงานดีๆ ในการที่จะมุ่งมั่นเดินไปสู่เป้าหมายที่เราอยากได้ คือความเชื่อมั่นอ่ะมันจะไม่ได้ทำให้แบบเรื่องมันง่ายขึ้น มันไม่ได้ทำให้อะไรมันง่ายขึ้น แต่มันสร้างความเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นได้ เวลาที่เราต้องการที่จะทำความฝันอะไรบางอย่างให้มันเป็นจริงนะคะ ความเชื่อมั่นของเรามันควรที่จะต้องหนักแน่น แล้วก็ไม่สั่นคลอน โดยที่แบบความเชื่อมั่นที่คนเขียนเขียนไว้ในหนังสือเนี่ย มันเป็นอารมณ์แบบถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเห็นแต่ความพ่ายแพ้ แต่เราเชื่อมั่นว่าเราจะชนะอะไรแบบนั้นเลย ก็หวังว่าการทำ reflection การรีวิวชีวิตของตัวเองในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาตามคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะทำให้ทุกคนได้ใจดีได้อ่อนโยน แล้วก็ได้รักตัวเองมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญได้มีก้าวที่เชื่อมั่น มุ่งมั่น แล้วก็มั่นคงที่จะเดินไปในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังไงก็ขอให้จักรวาลเหวี่ยงสิ่งที่คุณต้องการมาให้ในเวลาที่เหมาะสมนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย